สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนัดที่ 5 มี 4 คู่ เซลตาบิโกเปิดบ้านเอาชนะบายาโดลิดไป 3-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากฮูโก อวาเลส บอร์คา เกลเซียน แล้วก็อนาสตาซิออส ดูวิกัส ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากลาอูลโมโล คิโรนาก็แพ้คาบ้านให้กับบาร์เซโลนาไป 1-4 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนได้ 4 ประตูจากลามินยามาลเหมา 2 ตามด้วยเดนิโอโมแล้วก็เปดี้ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูปลอบใจจากคริสเตียนสตัวนี่ ลาสพามัสก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติกบิลบาไป 2-3 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากออยฮันซันเซต นิโกวิลเลียม แล้วก็ไอเตอร์ปาราเดส ส่วนเจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากซานโดลามิเลส แล้วก็อเล็กซ์มูนยอส ส่วนในขณะที่แอตเลติโกมาดริดก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะบาเลนเซียไป 3-0 จากคอนเนอร์กาลาเกอร์ องตวนกรีซมัน แล้วก็คูเลียนอาวาเลส ตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 5 เกมจ่าฝูงเป็นบาร์เซโลนาเก็บไป 15 คะแนนเต็มเลย อันดับ 2-4 แอตมาดริด เรอัลมาดริด เบียริวเก็บไปทีมละ 11 อันดับ 5 เซลตาบิโกก็มี 9 คะแนน ในขณะที่ท้ายตารางอันดับ 18 เกตาเฟ่มี 3 อันดับ 19 ลาสพามัสมี 2 แล้วก็บ๊วยเป็นบาเลนเซียที่มีคะแนนเดียว สถิติที่น่าสนใจนะ ดาวซันโวยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 4 ประตู แล้วก็ลามินยามาลแอสซิสต์มากที่สุดที่ 4 ลูก โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะคือวันจันทร์นี้คู่สุดท้ายของนัดที่ 5 ลาโยเปิดบ้านเจอกับโอซาซูนาแล้วก็กลางสัปดาห์มีเกมนัดตกค้าง 3 นัดนะฮะคือวันอังคารมาโยกาเจอกับโซซิดัดคือวันพุธเบติสเจอกับเกตาเฟ่แล้วก็คือวันพฤหัสเลกาเนสพบกับบิลเบา ไปต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ 3 มี 2 คู่เอาส์บวกเปิดบ้านเอาชนะซังโพลีไป 3-1 ส่วนไมน์ก็แพ้เบรเมนไป 1-2 แต่ละคะแนนหลังจากผ่านไป 3 เกมนะฮะ อันดับ 1 บาเยิร์นเก็บไป 9 คะแนนเต็ม อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นดอร์ทมุนด์กับไลป์ซิกมีทีมละ 7 อันดับ 4 ถึงอันดับที่ 7 ฮะ มีไฮเดนไฮม์ ไบเออร์เลเวอร์คูเซน แฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็ไฟรบวร์กมีทีมละ 6 คะแนน ส่วนท้ายตารางครับ 3 ทีมสุดท้าย โบคุม ซังเปาลี โฮสเตนเคล ก็แพ้รวดยังไม่มีคะแนนเลย สถิติที่น่าสนใจ อันเดรส คามาริตกับแฮร์รี่เคน ดาวซันโวร่วมกันที่ 4 ประตู โปรแกรมนัดต่อไปก็เป็นเกมนัดที่ 4 แล้วนะฮะ คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้เอาส์บวกก็จะเปิดบ้านเจอกับไมน์แล้วก็เสาร์หน้า 21 กันยายน โบคุมเปิดบ้านเจอกับโฮสไตน์เคล ไฮเดนไฮม์จะพบกับไฟรบวกอูนิโอเบอร์ลินเจอกับฮอฟเฟนไฮม์เบรเมนเจอบาเยิร์นแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคส่วนวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนอีก 3 คู่ไบเออร์เปิดบ้านเจอกับโฟล์บวกสตุตการ์ดเจอดอร์ทมุนด์แล้วก็ซังโพลีเปิดบ้านเจอไลป์ซิก ไปต่อที่ศึกเกาโชนัดที่ 4 มี 5 คู่ เจนัวเสมอกับโรม่าไป 1-1 อตาลันตาเฉือนเอาชนะฟิออเรนติน่าไป 3-2 โตริโนเสมอเลเช่ 0-0 กายารีแพ้นาโปลีไป 0-4 มอนซาก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป 1-1 แต่ละคะแนนล่าสุดนะฮะก็จ่าฝูงเป็นนาโปลีเก็บไป 9 คะแนน อันดับ 2-4 อินเตอร์ยูเว่โตริโนมีทีมละ 8 อันดับ 5 อูดิเนเซ่ก็มี 7 ส่วนอันดับ 6 ถึงอันดับที่ 8 เป็นเวโรนาเอมโปลีอตาลันตามีทีมละ 6 ท้ายตารางอันดับ 18 แล้วก็ 19 เป็นโคโมกับไกอารีมีทีมละ 2 ส่วนบ๊วยเป็นเวเนเซียที่มี 1 คะแนน ดาวซัลโวร่วมตอนนี้เป็นมาคาตูรามกับมาเตโอเลเตกุยที่ซัดไปคนละ 4 ประตู แล้วก็ดาวิดเนเลสของนาโปลีแอสซิสต์มากที่สุดที่ 3 ลูก โปรแกรมในค่ำคืนวันจันทร์นี้ยังมีอีก 2 คู่สุดท้ายของนัดที่ 4 ปาม่าเปิดบ้านเจออูเดเซ่แล้วก็ลาซิโอพบกับเวโรนา และส่งท้ายกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 4 มี 5 คู่ แลนเปิดบ้านเอาชนะโมเปเลียไป 3-0 น็องแพ้แรง 1-2 สตาร์บุกเสมอองเช่ 1-1 ตูลูสเอาชนะเลออาร์ไป 2-0 ส่วนลองก็เสมอกับลียงไป 0-0 ตารางคะแนนล่าสุดนะฮะจ่าฝูงก็เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงมี 12 คะแนนเต็ม อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นมาร์เซยกับโมนาโกมีทีมละ 10 อันดับ 4 ลองมี 8 อันดับ 5 แล้วก็ 6 เป็นน็องกับแรงมีทีมละ 7 ท้ายตารางอันดับ 17 แล้วก็ 18 อย่างองเช่กับมงปเลียมี 1 คะแนนเท่ากัน ส่วนสถิติที่น่าสนใจเมสันกรีนวูดนำเป็นดาวซัลโวที่ 5 ประตู แล้วก็เจ้าเนเวสแอสซิสต์มากที่สุดที่ 4 ลูก โปรแกรมในสัปดาห์หน้านะฮะนัดที่ 5 นีสเปิดบ้านเจอกับแซงเอเตียน ลิวเจอกับซาปูก แลนพบกับลอง แลงเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง โมนาโกเปิดบ้านเจอเลอาฟ องเช่พบน็อง แบรสพบกับทางตูลูส มงปเลียเปิดบ้านเจอโอแซน แล้วก็ลียงเจอมักเซย